บ้านหนูอยู่ดีมีกินมีใช้ มีเหลือมีเก็บ เย็บปักถักร้อยทอผ้าจากสารแกะสลัก ไม่มีเสียงร้องของความหิว สายลมปลิวด้วยความรัก โลกได้ประจักษ์ จดจำตำบลของหนู
ยามเย็นเดินเล่นชายทุ่งผ้าขาวม้าคาดพุงนุ่งกางเกงขายาว ลุงแอดคงเคยได้ยินเพลงนี้ใช่ไหมคะ หนูเคยได้ยินผู้ใหญ่ในหมู่บ้านร้องเล่นกันค่ะ ฟังดูก็น่ารักดีนะคะ แต่ที่หนูภาคภูมิใจมากกว่าเพลงผ้าขาวม้าก็คือ ที่ตำบลของหนูเป็นตำบลที่มีการทอผ้า มาตั้งแต่โบราณแล้วล่ะค่ะ ตำบลของหนูแทบทุกหลังคาเรือน จะมีเครื่องทอผ้าไว้ใช้งานกัน ลุงแอดคะ ปัจจุบันการทอผ้าของตำบลของหนู เริ่มจะหายไปเรื่อยๆแล้วนะคะ แต่หนูก็ยังมีความภาคภูมิใจว่า ยังมีคนรุ่นปัจจุบัน ที่เล็งเห็นความสำคัญ ของวัฒนธรรมการทอผ้าโบราณ เป็นบุคคลที่น่ายกย่อง และเชิดชูเป็นอย่างมาก สนับสนุนให้มีการทอผ้า ท่านผู้นั้นคือคุณย่าหลงมาค่ะ ผู้มีฝีมือในการทอผ้า มาตั้งแต่ท่านยังเป็นเด็กอยู่ อายุคุณย่าตอนนี้เจ็ดสิบกว่าปีแล้ว แต่สายตาของท่านยังดีมากเลยนะคะ
เดี๋ยวจะเอาสีม่วงขึ้นมา
ตัวหนูเองก็ทอผ้าเป็นนะคะลุงแอด เพราะที่โรงเรียนหนองกระทุ่มที่หนูเรียนอยู่ มีสอนวิธีการทอผ้า ให้นักเรียนประถมปีที่ห้า และประถมปีที่หก ที่โรงเรียนมีกี่ทอผ้าห้าตัว ทางโรงเรียนพยายามสนับสนุน ให้นักเรียนในพื้นที่หวงแหนและอนุรักษ์ วัฒนธรรมการทอผ้าเอาไว้ ไม่ให้สูญหายไปไหน ลุงแอดคะ คุณย่าหลงมาของหนู ยังเป็นวิทยากรพิเศษให้กับโรงเรียนด้วย ท่านช่วยสอนวิธีการทอผ้า ให้เด็กรุ่นใหม่อย่างพวกหนูได้ทอผ้าเป็น หนูอยากให้ลุงแอดลองใช้ผ้าขาวม้าดูบ้าง โดยเฉพาะผ้าขาวม้าของบ้านหนองกระทุ่ม ซึ่งเป็นต้นแบบของผ้าขาวม้าห้าสี เป็นสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ที่สามารถสร้างทางได้ สร้างชีวิต และคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมการทอผ้า เอาไว้ให้ชนรุ่นหลัง ได้ภาคภูมิใจไงล่ะคะ หนูดีใจจังเลยค่ะ ที่ลุงแอดและคณะมามอบรางวัลให้หนูในวันนี้
การที่หลานเขียนจดหมาย มาหาคุณลุงแอด ก็เพราะว่าหลานจะนำเงินหนึ่งหมื่นบาท มาพัฒนากี่กระตุก ให้มีกี่กระตุกมากกว่านี้ เพราะกี่กระตุก เป็นสิ่งที่ควรอนุรักษ์เอาไว้ เพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปได้เห็นการทอผ้าด้วยกี่กระตุก
เมื่อลุงแอดไปเล่นดนตรีที่ไหน หนูอยากให้ลุงแอดเอาผ้าขาวม้าห้าสี ของตำบลหนองกระทุ่มของหนูคาดพุงไปด้วยได้ไหมคะ หนูจะได้ภาคภูมิใจว่าลุงแอดก็มีส่วนช่วยให้หนูได้อนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีอย่างนี้ เอาไว้ต่อไป
คาราบาวแดง ภาคภูมิและสนับสนุนสินค้าโอท็อปสินค้าไทย สินค้าระดับโลก